10 สถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องไปในอาเซียน สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศอาเซียน 10 แห่งต่อไปนี้ ที่ครั้งหนึ่งหากคุณได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวประเทศอาเซียนแล้ว จะต้องไปเยือนให้ได้ 1. หมู่เกาะพีพี ประเทศไทย หมู่เกาะพีพีเป็นเกาะที่สวยงามติดอันดับ 5 ของโลก ด้วยธรรมชาติที่สวยงาม เพียบพร้อมไปด้วยที่พัก ร้านค้า และสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยว เหมาะสำหรับการอาบแดด เล่นน้ำทะเล นอกจากนี้ยังมีหมู่เกาะเล็กๆโดยรอบที่เหมาะแก่การดำน้ำ 2. ตึกแฝดเปโตรนาส ประเทศมาเลเซีย ตึกแฝดที่สูงที่สุดในโลก ที่สูงตระหง่านถึง 452 เมตร มีด้วยกัน 88 ชั้น การออกแบบตึกได้รับแรงบันดาลใจจากเสาหินทั้ง 5 ของอิสลาม ทำให้เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามแปลกตา ภายในตึกนี้จะเป็นแหล่งความรู้ ศิลปะ วัฒนธรรม ดนตรี บันเทิง และแหล่งช้อปปิ้งขนาดใหญ่ 3. Universal Studio ประเทศสิงคโปร์ Universal Studio สิงคโปร์ เป็นสวนสนุกในเครือ Universal แห่งแรกที่เปิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในสวนสนุกมีเครื่องเล่นหลากหลาย และธีมปาร์คที่รวมตัวละครและสถานที่ในภาพยนตร์แอนิเมชันชื่อดังของบริษัท DreamWorks Animation 4. ป้อมซานติเอโก ประเทศฟิลิปปินส์ ป้อมซานติเอโก เป็นด่านแรกที่ป้องกันการโจมตีจากข้าศึก และได้ถูกทำลายจากการโจมตีของกองทัพสหรัฐ ต่อมาได้บูรณะซ่อมแซมเพื่อให้เป็นปูชนียสถานแห่งเสรีภาพ ปัจจุบันรอบป้อมได้ปรับภูมิทัศน์เป็นสวนหย่อม มีรถม้าให้บริการพาชมโดยรอบ 5. มัสยิดทองคำ ประเทศบรูไน มัสยิดทองคำเป็นมัสยิดที่สง่างาม และศักดิ์สิทธิ์ของชาวบรูไน ใช้เวลาก่อสร้างยาวนานถึง 7 ปี ด้วยงบประมาณในการก่อสร้างมหาศาล มีการนำเข้าวัสดุก่อสร้าง และวัสดุตกแต่งจากทั่วทุกมุมโลก 6. เกาะบาหลี ประเทศอินโดนีเซีย เกาะบาหลีได้รับการขนานนามว่าอัญมณีแห่งมหาสมุทรอินเดีย เป็นเกาะที่มีความยาวประมาณ 150 กิโลเมตร ได้รับฉายาว่าเกาะมรกต เพราะมีต้นไม้เขียวขจีไปทั้งเกาะ เนื่องจากได้รับการอนุรักษ์สภาพแวดล้อม ไว้ให้คงอยู่ในสภาพเดิมมากที่สุด 7. วัดพระธาตุหินขาวประเทศเมียนมา ภายในวัดพระธาตุหินขาวจะมีพระหินขาว เป็นพระพุทธรูปประทับนั่ง สร้างจากหินขาวที่มีลักษณะมันวาว สีขาวสะอาด ไม่มีตำหนิ พระหัตถ์ขวาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากสิงคโปร์และศรีลังกา ยกขึ้นหันฝ่าพระหัตถ์ออกจากองค์ หมายถึงการไล่ศัตรูและประทานความเจริญรุ่งเรือง 8. ปราสาทนครวัด ประเทศกัมพูชา สถาปัตยกรรมจะเป็นรูปแบบศาสนสถานบนฐานที่เป็นชั้น และขุดสระหรือคูน้ำล้อมรอบ มีลวดลายสลักหินเป็นรูปพญานาค ซึ่งเป็นสัญลักษณ์น้ำและความอุดมสมบูรณ์ หมายความว่าปราสาทหินที่กษัตริย์ขอมสร้างขึ้น คือศูนย์กลางของโลกและจักรวาลอันยิ่งใหญ่ 9. พระราชวังหลวงพระบางประเทศลาว พระราชวังหลวงพระบาง เป็นอาคารเก่าชั้นเดียวยกพื้นสูง ออกแบบโดยสถาปนิกชาวฝรั่งเศส สถาปัตยกรรมเป็นแบบฝรั่งเศสผสมผสานกับลาว พระราชวังแห่งนี้เคยเป็นที่ประทับของเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ ต่อมาเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพุทธศักราช 2518 พระราชวังหลวงพระบาง จึงได้ถูกปรับเปลี่ยนแปลงให้เป็นพิพิธภัณฑ์ 10. ฮาลองเบย์ ประเทศเวียดนาม ฮาลองเบย์หรืออ่าวฮาลอง ตั้งชื่อตามนิทานปรัมปราของชาวเวียดนาม ที่กล่าวถึงมังกรโบราณ ซึ่งเคยร่อนลงมาในอ่าวนี้เมื่อครั้งดึกดำบรรพ์ จากความสวยงามและความสมบูรณ์ของอ่าวฮาลอง ทำให้ที่นี่ประกาศได้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ จากองค์กรยูเนสโกในปีพุทธศักราช 2537 10 สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามอีกมาก โดยเฉพาะประเทศไทยของเราที่มีความอุดมสมบูรณ์ สวยงามน่าไปเที่ยว เหมาะสำหรับเป็นจุดเช็คอิน ซึ่งพร้อมให้บริการในการเปิดประเทศเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป